สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรAutosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ติดกับงามวงวาน30นะครับเข้าซอย30มีที่จอดรถด้านหลังนะครับเข้าซอย30มีที่จอดรถด้านหลัง ทะลุด้านหลังขึ้นมาได้เลยนะครับร้านเปิดประตูด้านหลังด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า CB500X นะครับคันนี้ของแต่งเต็มลำนะครับปี17 LED แล้วนะครับ ของแต่งเต็มลำนะครับชิวหน้ากาดแทนนะครับ กันล้มนะครับกาด มีบาลานซ์โชคนะครับสปอตไลท์4ดวงนะครับ2คู่ เครื่องเดินนิ่มๆนะครับท่อ ออนนะครับ ปี๊บ คู่นะครับคูโล ข้างบน คาปานะครับ ยางคอนติใหม่ๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์ใหม่คลิปนะครับ ขาตั้งคู่มีมาพร้อมแล้ว สีใสๆนะครับ ที่ใส่แก้วเนี่ยนะครับ วัดโบนนะครับ ที่ชาร์จเป็น USB นะครับ เสียงเครื่องเดินนิ่มๆนะครับ มีบาร์จับ กล้องนะครับ สภาพขนาดนี้เจ้าของรักษาดีมากนะครับ ไม่ 30,000 ถ้วนๆนะครับสภาพขนาดนี้ไม่ 30,000 ฟังเสียงท่อกันนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฉัตรAutosalon ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ